ไปในจานเสร็จแล้วก็จวดเลย
น่ะ ขึ้น โอ้ย ชิม มันสิได้ไปเว้าให้เพื่อนให้ฝูงฟัง โอ้ นี่หัวมันนี่ นี่ หัวมันยาวๆ โอ้ อันนี้ โอ้ มันเอาบ่ยากเด้อ คันสิเอาแบบนี้ เดี๋ยว นี่ เอาบ่ยากดอก แค่นี้ก็เหลือเฟือ
ตัดเก่งแล้วบัดทีนี้ ตอนแรกบ่รู้ว่าสิเอาจั่งใดเพิ่นว่า
บ่แล้ว บาดนี้บ่ลักบ่รอแล้ว
เสร็จแล้วก็นั่งขากระจังงัง
อันตัว
มานี่สิตั้ง มาใช้ให้มานี่ มา เอา เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ
แล้วก็ตัด ตัด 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 เห็นไหม ตัดไป รอมาอีกรอบก็ ดอกเขาก็จะยาวขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ตัดใส่ตะกร้าเราไป พอละมั้งนี่
เหลือเฟือ ไป พอกับพอ
แล้วพอละบ่
โอ้
กินกับบ่เท่าใดได้กินน่ะ
<laughs> พอแล้วตัวพี่ ครึ่งกระถุงแล้วพี่ ครึ่งแล้วนี่นี่
ทันแล้ว
กินคันอันนั้นแล้วก็เอาพอส่ำนี้แหละ ตู้เย็นก็เต็มอัดงัดแหละ
อ๋อ ใส่ตู้เย็นมันเหม็นดิ
นั่นแหละ เห็นไหม
มันเหม็น
สิเฮ็ดจั่งใดซั่น
อ่ะ เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อนทุกคน อ่ะ ซูมมาดิ อันนี้ ก็ต้องผัด ผัดแล้วก็เอาแช่ใส่
เออ ผัดแล้วเอาแช่ตู้ไว้เลย
เอาแช่ไว้เลย
ผัดใส่หยัง
แล้วก็ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่น้ำมันหอย ผัดใส่ไก่ ใส่อะไร
ใส่ไก่ ใส่หมู
จ้า สารพัดนั่นแหละ
เออ
แล้วแต่เจ้าจะใส่อะไร ใส่ใจเข้าไปด้วยยิ่งดี จะไม่ใส่ใจมันก็จะเค็มปิ๊ดปี <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
ใส่ เฮ็ดอะไรก็แซ่บขอให้มีรสดี
แต่ใส่ใจ
เห็นปะ ชีวิตนี่ชีวิตเขาคนอื่นเขามีแต่ซื้อรถ มาขับ ชีวิตกูน่ะมีแต่ซื้อรถดี <laughs> เขาว่า
ไปซื้อรถปะติ
เขาน่ะมีแต่ซื้อรถมาขับ กูน่ะมีแต่ซื้อรถดี <laughs> เขาออกคลิป
รถดีตัวมันแซ่บ
อุ๊ย โอ้ยคนมาตัดแล้วนะนี่นะ มันป่งรอบสองบ่ฮะ
บ่
บ่
มันหัวตะป่ง
บ่เอาจักแซ่บบ่แซ่บอีพ่ออีแม่
เป็นจุ่มเป็นจุ่มดีเห็นไหม
เอาละเด้อ ปาดลงไปติดไม้ละบัดนี้ ติดอะไร
จะเอาให้ดู นี่งามไหมนี่
ขึ้นนำมันนั้นไปดู
นี่เห็นไหมคะงาม เป็นกอเดี๋ยวที่น่าจะ ตัด โชว์ นี่
หลายเนาะ
ต้องแบบนี้ของแท้ของแท้ นี่ค่ะของแท้เลย ขี้ดงขี้ดินก็เอาออกเห็นไหมคะนี่งาม หนึ่งกำหนึ่งจุ่มเลยนี่เห็นไหมนี่ เป็นยังไงพี่บัว เป็นยังไงเอาอีกไหม เอาอีกเหรอมันเหรอ
จักสิแซ่บบ่แซ่บตัดอย่างเดียว
นั่นอย่าบอกว่าบ่แซ่บแม้เขาก็แซ่บกัน เบิดผู้ใดเขาก็กินกันเบิดหันละ
เอ อเดี๋ยวสิบอกพอไปถึงขั้นตอนนั้นน่ะ
จ้านี่อ่อนๆโอ๊ะโอ๊ะมาเลาะเตาะแตะเลยโอ๊ย แก่แล้วเด้อค่อย ขาแข้งค่อยก็ยกบ่ถึงบ่ไหวแล้วเด้อ
เทียมกาว่าติ กระเทียมอังกฤษ
เนี่ยเริ่มเป็น
แม่หันหลังไปพูน หันหลังมาเออ
ดอกแล้วจ้ะ เริ่มเป็นดอกซ้อมดอกแล้วจ้ะ นี่ แต่ว่าถ้าดอกมันโผล่ขึ้นมาจะคืบนึงนี่น่ะ มันสิ perfect เลย แต่ตอนนี้กินไปเบิดทั้งใบนี่แหละจ้ะ นี่ดอกมันน่ะ ดอกมันนะคะซ้อมดอก มันเพิ่งออกเนาะ ออกมาก็กินได้ทั้งหมดนี่แหละจ้ะนี่ ให้ตัดช่วยไหมพี่บัว
อืม
ต้องเอามีดมาเด้อ
มันแม่นเฮาได้หลายกว่า มันแม่นเฮาได้หลายกว่าโตพุ่นบ่อุ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ต้องเอามีดมาเด้อใครจะตัดกระเทียมป่าน่ะนะ แล้วก็เอาถุงมือมานำ
พอแล้ว มันได้เสื่องกระสอบแล้วนี่
สิ เอาถุงมือมานำ
โอ้ยมันหกไหล
คุณนะจ้ะ บ่ได้จกตาเด้อนี่กระเทียมป่าประเทศอังกฤษอีหลีเด้อนี่กินซุปีซุปี
น่าเกือบบ่แหง
กินมา3 ปีแล้ว
อ้าว
เห็นไหมน้องเขาก็จะกินตัวแรง มันก็กลิ่นกระเทียมอ่ะเนาะมันก็คือกระเทียมป่า บางคนเขาก็เอาไปดองแต่ว่า ส่วนตัวแล้วที่น่าจะไม่ค่อยกินแบบดอง เพราะว่ากลิ่นมันจะแรงนิดนึง